ทำฉีดหน้าไปนะคะ ฉีดไอตัว meso reju แล้วก็แล้วก็ตัว prp ถูกไหมคะ เราทำไปทั้งสองตัวเลยก็คือวันวันพุธที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็แบบหน้าหมอดรีมคือบวมเป่งมากเลยนะคะเออบวมตุยน่ากลัวมากเลยค่ะ วันนี้ดรีมก็เลยจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าหลังจากที่เราฉีดไปแล้วค่ะสองวันวันนี้ก็ถือว่าเป็นอ่ะ day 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 สอง day สองนะคะ day สองแล้วนะคะ หน้าจากที่บวมๆวันนั้นเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราให้ย้อนให้ไปดูภาพภาพบรรยากาศหน้าบวมของวันนั้นนะคะ จากที่หน้าบวมของวันนั้นนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศหน้าบวมก่อนแป๊บนึงนะ อยู่ตรงไหนล่ะ อืม แป๊บนึงนะคะ ภาพบรรยากาศหน้าบวมของวันนั้นที่เรา
สวัสดีค่ะ
อ่ะแป๊บนึงนะคะตึง
นะคะคนที่มา
อันนี้จำได้ไหมเราเราเราฉีดกันเดี๋ยวก่อนนะคะ
ไม่ดี
เดี๋ยวดรีม
เราแล้วนะคะ อาร์ ไอ พี
เอาแป๊บนึงนะคะ เอาเอาอันที่แบบเห็นหน้าชัดๆอ่ะ
น้องจุ
มีไหมเนี่ย
คู่นะคะ
มีไหมเนี่ย
ตัว
<laughs> หน้าชัดๆแป๊บนึงนะ
ที่เรา อ้างนะคะ
มีไหมเนี่ย มันไม่มีอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ลงประคบไม่อยากไปหา
ไหนอ่ะนี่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 หน้าชัดๆเออ
ใช้เวลาเดินยาว
อันนี้มันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะนี่แบบไงไหมแป๊บนึงนะ
นิดนึง ค่ะ
อ้าว
อ่ะ
เลยไปอีกแล้ว
อ่ะมาเดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์นะคะเราก็จะต่อ
<laughs> หมอดรีมบ่นบ่นอะไรอยู่คนเดียวนะคะ เออบ่นอะไรอยู่คนเดียวก็ไม่รู้นะคะ อืม อ่ะ อันนี้อ่ะให้ดูแล้วกันค่ะเนี่ย อ่ะ อ่ะ วันนั้นเนาะ วันนั้นที่เราที่เราทำกันไปนะคะ ถ้าใครใครใครอยากดูเต็มเต็มอ่ะมองไม่ค่อยเห็นหรอกเนาะ
สิ เห็นไหมคะ prp ที่เราฉีดไปนะคะ มันเริ่มแบบกระจายแล้วนะคะ
เห็นไหมอ่ะ
แต่ว่าตัวเนี่ย อันนี้คือไฮยาไอตัวไม่ใช่ไฮยาผู้ผิดค่ะเมโซรีจูที่เราฉีดไปเนาะมันยังเป็นตุ่มๆหน่อยมันใช้เวลาเดิน
เนี่ย อันเนี้ย อ่ะ ย้อนไปดูกันเองได้นะคะ แต่คือจะเห็นว่าแบบ
กระจายตัว
ภาพวันนั้นน่ะ คือมันตุยมันบวมมากเลยนะคะ แต่มาดูค่ะ พอสองวันผ่านไปแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ นี่อันนี้คือหน้าจริง กระจริงนะคะ หน้าจริงกระจริงนะคะ อันนี้เป็นรอยเข็มอย่างที่เราบอกเลยนะคะ มีรอยเข็มด้วยเพราะว่าฉีดตัวเองจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ มันก็จะมีรอยช้ำอะไรได้ปกติค่ะ แต่จะเห็นไปแล้วนะคะ ที่ดรีมฉีดตรงใกล้ๆหางตาตรงนี้ก็คือหายไปแล้วเนาะ อันนี้ก็คือเนียนไปแล้วค่ะ เนียนไปแล้วค่ะ ดูแบบหน้าเงามากเลย คือหน้าเงาแบบว่าฉ่ำวาวมากเลยค่ะ เพราะว่ายัง เพราะว่าหน้ามัน <laughs> น้ำมัน นะคะ เนี่ยแต่เราจะเห็นว่าสภาพหน้านะคะ หลังจากที่เราได้ใช้ไอตัว meso reju ไปนะคะ คือคือดรีมจะบอกให้ว่าเทคนิคของดรีมนะคะดรีมชอบอย่างหนึ่งคือตอนที่เราทำ Venus Viva นะคะ Venus Viva เป็นการทำให้เซลล์ injury เนาะเซลล์บาดเจ็บค่ะ เพื่อที่จะเป็นการปรับ texture เรียกเซลล์ให้มันเกิดขึ้นมาใหม่ แล้วเราก็ใช้ในกลุ่มพวกอะไรนะคะ เป็น prp หรือไม่ก็เป็นตัว growthfactor เนาะะเดี๋ยวเราต้องไปเอาของมานะคะ เพื่อที่จะบรรยายนะคะ ให้มันให้มันเข้ากันนะคะ บรรยายตามภาพนะคะเออตัวตัวตัวนี้อาจจะนึงนะคะ เดี๋ยวเดินไปไกลหน่อยนะคะอ่ะ ก็คือเราจะมีการใช้พวกกลุ่มของ prp เองนะคะ หรือว่าเป็นตัวของ Baby Growth Factor นะคะ หรือกับ Baby G Serum ที่มาจาก อะไรนะคะ Fresh Human Placenta เนาะ สเต็มเซลล์รกนะคะเนาะแล้วก็แล้วก็หรือบางที่เขาอาจจะใช้พวกกลุ่ม pdrn อะไรที่เราที่เราบอกไปกันในวันนั้นนะคะอ่ะอันนี้ก็คือ prp เนาะก็คือเป็นแบบนี้นะคะ แต่อันนี้เป็นเป็นเป็นน้ำเกลืออยู่ข้างในนะคะ อันนี้คือหลอด prp นะคะ แล้วก็อันนี้คือ growthfactor ที่ดรีมใช้ คือเทคนิคของดรีมเนี่ยค่ะดรีมจะชอบแบบว่าปรับ texture ผิวหน้าเนี่ยค่ะด้วยการใช้ได้ด้วยการใช้ตัว Venus Viva เนี่ยที่ทำให้เกิดเซลล์บาดเจ็บก่อนเนาะเกิดเซลล์บาดเจ็บเสร็จปั๊บนะคะ เราก็เติมพวกกลุ่มพวกนี้ไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็น prp เองนะคะ แต่ของดรีมคือใช้ทางลัดเลยนะคะ ก็ใช้ของพรีเมียมเลยก็คือเป็นกลุ่มพวกกลุ่ม Fresh Human Placenta นี้นะคะ คือตอนนั้นนะคะ texture ของผิวเนี่ยมันจะดีมากเลยค่ะ เพราะมันจะมีความเรียบเนียนนะคะ แล้วก็รูขุมขนเนี่ยมันก็จะแบบดูแคบลงด้วยค่ะ ผิวมันจะดูเหมือนแบบเหมือนเป็นเนื้อ matte อะเออเหมือนอารมณ์เคยเคยไหมคะ เวลาเราแต่งรองแต่งหน้าทารองพื้นเพื่อที่จะแบบว่าเบลอรูขุมขนให้ผิวเรามันเนียนนะคะ เนี่ยเวลาหลังทำ Venus Viva เราย้อนไปดูวิดีโอกันได้นะคะวิดีโอล่าสุดที่ดรีมลงไปที่จะเป็นแบบว่าหน้าของดรีมห้าวันนะคะ ถ่ายให้ดูทุกวันเลยว่าวันที่ห้าเนี่ยเราจะเห็นว่าผิวมันจะดูเหมือนเป็นเนื้อ matte มากเลยค่ะ ทีนี้เคล็ดลับของดรีมก็คือว่าพอผ่านไปสองอาทิตย์เนี่ยค่ะดรีมจะชอบนะคะ ฉีดไอตัวพวกเป็นเป็นเอ่อกลุ่ม pdrn เพิ่มค่ะ pdrn เพิ่มพวกไฮยาเพิ่มเนี่ย เพราะว่ามันจะทำให้ผิวใน texture มันมีเหมือนกับความฟูฉ่ำวาวน้ำนะคะ เหมือนอุ้มน้ำเนี่ยมันเราเราจะเห็นชัดเจนเลยค่ะว่าที่ให้ดูเอาให้ดูอีกรอบนึงนะคะ จากที่เราฉีด meso reju แล้วก็ prp ไปด้วยนะคะ ก็ตอนนั้นคือวันนั้นหน้าบวมมากหน้าบวมจนน้องน้องน้องคนไข้หมอดรีมนะคะมาทักว่าทักบอกหน้าบวมจังเลยอะไรอย่างเงี้ยบ้าบวมเยยอะไรอย่างงี้นะคะเออเนี่ยค่ะ วันนี้ day สองจริงๆไม่ใช่ day สองหรอกนะ คือหมอดรีมกลับบ้านไปนะคะ ตื่นเช้ามาก็คือยุบหมดแล้วค่ะ ก็คือได้หน้าแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือ day สองค่ะ ก็อาจจะทิ้งรอยเข็มไว้บ้างจากที่เราบอกว่าหมอดรีมฉีดให้ตัวเองก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ เนี่ยแต่เราจะเห็นนะคะว่าคือสภาพผิวเนี่ยจากที่บอกว่ามันถูกปรับ texture ด้วย Venus Viva มาแล้วนะคะ ผิวมันอารมณ์เหมือนได้เนื้อ matte เนี่ย เหมือนเราทารองพื้นอะผิวมันดูเรียบเนียนขึ้น แล้วพอเราใส่พวก meso reju อะไรเข้าไปพวกนี้พวกที่เป็น pdrn ลงไปถึงกับพวกกลุ่มไฮยาลงไปอีกเนี่ย ผิวมันดูอุ้มน้ำมันดูเด้งอะมันดูเด้งดูใสอะเออไม่รู้จะบอกยังไงนะคะ ถ้าเกิดคนเห็นตอนนี้ก็คงน่าจะรู้คำตอบแล้วล่ะ ว่าที่ดรีมพยายามจะอธิบายมาทั้งหมดนะคะ มันก็คือผลพวงแบบนี้ก็แค่นั้นแหละค่ะ เออนะ ไม่มีอะไรมากคือไลฟ์นี้อยากจะให้มาดูเฉยเพราะว่ากลัววันนั้นเดี๋ยวจะตกใจไงคะว่าอู้ฉีดไอตัว meso reju ไปอ่ะแล้วแล้วแล้วทำไมมันถึงแบบดูบวมอะไรขนาดนั้นนะคะเพราะว่ายาเราใส่ไปค่อนข้างเยอะตัว meso reju เนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณห้าซีซีไปแล้วนะคะเป็นตำรับทั้งหมดเนี่ยห้าซีซีส่วนตัวเอ่อตัวอะไรนะตัว prp นะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราปั่นเลือดออกมาได้แต่แต่ละคนเนี่ยปั่นได้ไม่เท่ากันบางคนเนี่ยก็ปั่นได้ประมาณสองถึงสามซีซีบางคนก็ปั่นได้ห้าซีซีบางคนอาจจะเยอะมากถึงหกซีซีเงี้ยค่ะวันนั้นเรนปั่นมาได้ก็ประมาณห้าซีซีนะคะย้อนไปดูกันได้ก็เราอัดเข้าไปประมาณสิบซีซีแล้วเนาะวันนั้นก็เลยน่าจะดูบวมหน่อยแต่ว่าวันนี้ค่ะเราให้ดูนะคะผลลัพธ์คือมันฉ่ำวาวมากเลยอันนี้เป็นสูตรของหมอดรีมเองนะคะเป็นเคล็ดลับนะคะเคล็ดลับผิวเด็ก <laughs> เคล็ดลับผิวเด็กค่ะที่ที่ทำแล้วเออรู้สึกชอบค่ะก็คือว่าเราทำวีนัสวีว่าไปเราใช้พวกกลุ่ม Baby Growth Factor นะคะ Baby G Serum ที่ เป็น Fresh Human Placenta นะคะโปรตีนสกัดจาก Fresh Human Placenta เนี่ยเราใช้ตัวนั้นไปในทันทีนะคะหลังทำวีนัสซีว่าหรือว่าใครที่อาจจะแบบว่างบน้อยหน่อยเนาะเพราะอันเนี้ยมัน ไว แอล หนึ่งนะคะอยู่ที่สี่สิบพิโคกรัมจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทถ้าซื้อพร้อมวีนัสวีว่านะเพราะราคาเต็มมันอยู่ที่ หนึ่งสองเก้าเก้าศูนย์ ค่ะส่วนอันนี้ก็คือเป็นตัวทาที่เราบอกว่าเราไปซ่อมแซมนะคะที่ชั้นหนังกำพร้าข้างนอกนะคะตัวนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยพิโคกรัมจะอยู่ที่ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจากราคาปกติคือ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะคือใช้สองตัวนี้ปั๊บทันทีค่ะฉีดทันทีทาทันทีหลังทำวีนัสซีว่าแล้วตัวนี้ทาไปได้ต่ออีกสิบวันเนี่ยนะคะมันได้ texture ที่ดีค่ะหรือถ้าใครแบบงบน้อยหน่อยค่ะก็อาจจะเอาเป็นอันนี้ก็ได้นะคะก็คือเป็นตัว prp เนี่ยที่วันนั้นเราฉีดแบบดึงเลือดสดๆของหมอดรีมเนี่ยดูดิยังเป็นรอยอยู่เลยอะเพราะว่าอย่างที่บอกไปเวลาทำให้ตัวเองมันจะไม่ค่อยถนัดนะคะมันก็เลยจะเป็นรอยอะไรอย่างนี้ได้ยากแป๊บเดียวมันก็หายค่ะไม่เป็นไรก็ก็เนี่ยนะคะเราที่เราดึงเลือดกันให้ดูสดๆค่ะใครที่งบน้อยก็ใช้ prp ก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นเลือดเราเอง growth factor สกัดจากเลือดเราเองก็จะราคาลดหลั่นลงมาถูกกว่าเยอะเลยค่ะเพราะอันนี้เนี่ยดรีมจัดเอ่อปกติเนี่ยจะอยู่ที่ สองพัน เอ่อ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะดรีมใช้เป็น tube แบบพิเศษนะคะที่ทำมาจากสำหรับ prp โดยเฉพาะเลยเป็น tube ปราศจากเชื้อนะคะเนาะก็จะราคาสูงหน่อยนะคะแต่ว่ามันก็เหมาะกับทำ prp ค่ะทีนี้ก็ก็ราคาเนี่ยถ้าเกิดซื้อพร้อมวีนัสซีว่าก็จะอยู่ที่ สองพัน บาทนะคะแล้วก็แถมไอ้เจ้า Snail ดี เอ็น เอ ไปด้วยค่ะเออมันก็จะราคาย่อมเยาวกว่าฝั่งนี้ค่ะแต่ถามว่าคุณภาพเนี่ยคือฉีดดีกว่าไม่ฉีดแน่นอนค่ะคือถ้าเรางบน้อยเราก็เลือกเป็น prp ไปแต่ถ้าเกิดว่าเรางบเยอะนะคะก็ recommend เลยค่ะเล่นฝั่งนี่เลยค่ะ Product ของ สเต็มเซลล์ รกไปเลยนะคะอันนี้คือมันพรีเมียมค่ะแล้วก็เห็นผลชัดเจนนะคะส่วนแบบพอหลังจากนั้นสองสัปดาห์มานะคะอยากจะเล่นสูตรหมอดรีมก็เนี่ยมาฉีดพวกกลุ่มเป็น meso reju ที่ดรีมบอกไปก็เป็นพวกกลุ่ม pdrn pn ที่บอกว่ามันเป็นสารรหัสพันธุกรรมนะคะที่สกัดมาจากอสุจิปลาแซลมอนนะคะพวกกลุ่มเนี้ยเราก็เอามาใช้รักษาหลุมสิวด้วยอยู่แล้วแหละแต่ว่าของหมอดรีมเองนะคะเราเวลาที่มารักษาหลุมสิวกับหมอดรีมหมอดรีมจะจะ ค่อนข้างจะผลักดันไอ้เจ้าสองตัวนี้ซะมากกว่าค่ะ มากกว่าไปฝั่ง pdrn เพราะว่าดรีมคิดว่าฝั่งอสุจิแซลมอนนะมันสู้มนุษย์ไม่ได้ค่ะ มันสู้ไม่ได้ อันนี้เป็นเป็นสไตล์ของหมอดรีมเองนะคะ แต่ส่วนถ้าเป็น pdrn กับ pn ของอสุจิแซลมอนเนี่ยดรีมเอามาใช้ในการเหมือนกับฟื้นฟูหน้าแบบให้แบบเป็นกลุ่ม meso ให้หน้าฉ่ำวาวอะไรซะมากกว่าค่ะ ก็คือก็จะได้ผลงานอะไรประมาณนี้นะคะ แบบว่าสักสองอาทิตย์มาแล้วก็ก็มาฉีดไอ้พวกนี้ไป หน้าเราก็จะแบบมันจะผิวมันจะดูอิ่มน้ำฉ่ำวาวดูเด้งอะค่ะ ดูแบบ texture ก็ดีอะให้ดูอีกรอบนึงนะคะ มีน้องมีน้องบอกมานะคะ คุณคุณแอนบอกว่าชอบขนตาหมอดรีมค่ะ <laughs> ขนตาอันนี้เหรอคะ ก็มาจาก Shopee นะคะ สั่งมาจากจีนนะคะ เออ ตกคู่ละเท่าไหร่ ตกคู่ละสามบาทเองอะมันมีสิบกล่องหนึ่งกล่องมันมีสิบคู่ คู่ตกคู่ละสามบาทเอง <laughs> ถูกมากเลยค่ะ เออหมอดรีมสั่งมาแบบเยอะมากเลยนะคะ เออชอบมากเลยค่ะ คือเป็นคนชอบติดขนตาแบบแบบขอให้ติดให้รู้ว่าติดอะค่ะ ถ้าเราติดแล้วแบบเหมือนเหมือนไม่รู้ว่าติดอาจจะติดทำไมเนาะ เออเปลืองกาวค่ะ ไปโอค่ะ โอเค วันนี้ก็คือแค่นี้ค่ะ ก็ย้ำกันอีกรอบนึงนะคะสำหรับใครที่งงๆว่า product ของหมอดรีมมันเออมันอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็คือเวลาการฟื้นฟูเซลล์นะคะในในเทคโนโลยีปัจจุบันนี้นะคะ เราก็จะแบ่งแบ่งแบ่งเป็นเรื่องในของการ ถ้าเราต้องการที่จะเอามาฟื้นฟูเยียวยาเป็นอาหารเซลล์ให้เซลล์สร้างอะไรใหม่ๆ เกิดการ regeneration หรือว่าเกิดการ anti aging regeneration ก็คือการสร้าง gen ใหม่ๆ ขึ้นมาสร้าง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 เออสร้างรุ่นใหม่ๆ เซลล์รุ่นใหม่ๆขึ้นมาถูกไหมคะ ยิ่งแปลไทยยิ่งงงเนาะ regeneration นั่นแหละค่ะ แล้วก็แล้วก็ในหลักแนวทางของการชะลอวัยนะคะ ก็คือ anti aging ชะลอความแก่ของเซลล์เนี่ยนะคะ เราก็จะทุกเอ่อในปัจจุบันนี้เทคโนโลยีมันก็จะมาในเรื่องของพวกกลุ่มนี้แหละหนึ่งคือเป็นอ่าหนึ่งอ่าหนึ่งก่อนคือ pdrn และ pn ที่อยู่ใน meso reju ของหมอดรีมนะคะ ก็คือสกัดมาจากอสุจิปลาแซลมอน ซึ่งเรารู้เออมีงานวิจัยนะคะรองรับว่าสารรหัสพันธุกรรมของปลาแซลมอนเนี่ยมันใกล้เคียงกับของมนุษย์ที่สามารถเอามาใช้ได้นะคะ นั่นก็คือเป็นคำเคลมของเขาเนาะแล้วเราก็เอามาใช้นะคะ นี่คือทางเลือกที่ หนึ่ง ส่วนทางเลือกที่ สอง เลยก็คือเป็น prp ของเรานะคะ prp ก็คือเป็น growthfactor นะคะ โปรตีนที่สกัดจากเลือดของเราเองนะคะ แล้วก็เอาไปฉีดเข้าไปในบริเวณที่เราต้องการจะซ่อมแซม อย่างเช่น คนปวดข้อเข่าปวดเข่าเนี่ยเอาไปฉีดที่เข่าอะไรเงี้ยนะคะ เข่าก็ลื่นปื้ดลื่นปื้ดนะคะ เดินไม่ปวดเลยอะไรแบบนี้นะคะ เป็นหลักการคิดนะ แล้วเอามาฉีดที่หน้าหลังทำวีนัสวิว่า เพราะว่าเราต้องการทำให้เกิดกระตุ้นการสร้างเซลล์ใหม่นะคะ แต่ ข้อดีก็คือว่าราคาจะถูกนะคะ แต่ข้อเสียของเขาก็คือว่าอ๋อและข้อดีคือราคาถูกและเป็นของตัวเราเองนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบเอาของคนอื่นมาใส่ เอาอะไรแปลกปลอมอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็จะเกิดความสบายใจถูกไหมคะ แต่ถามว่าข้อเสียของมันก็คือว่าเราไม่สามารถค่ะ เอ่อกะปริมาณเอ้ยไม่ใช่ค่ะ เราไม่สามารถคำเอ่อคาดคะเนอ่ะคาดคะเนถึงคุณภาพของของของ growth factor ที่สกัดได้ในแต่ละครั้งนะคะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความสามารถของร่างกายเราของเซลล์ร่างกายเราในการสร้าง growth factor ผลิต growth factor ออกมานะคะ ถ้าเกิดว่าเราอายุน้อยนะคะ เรากินดีอยู่ดีชีวจิตนะคะ ไม่เกิดอนุมูลอิสระไลฟ์สไตล์ดีเนี่ย มันก็จะทำให้เอ่อ growth factor ที่ในร่างกายเรามันหลั่งออกมาได้เยอะ ดังนั้นแล้วเวลาหมอดรีมดึงเลือดออกมาสกัด prp มันก็จะได้ prp ที่คุณภาพดีถูกไหมคะ ดังนั้นก็สรุปก็คือว่าข้อเสียของมันก็คือเราคาดคะเนคุณภาพไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับเลือดของเรานะคะ ส่วนแนวทางเลือกถัดไปก็คือเป็นแนวทางเลือกอันนี้นะคะ ที่บอกก็คือว่าอันนี้คือฉีดและอันนี้คือทาอะต่อสองตัวนี้ก็คือเป็น growth factor ที่เราเรียกกันว่ามาจาก fresh human placenta นะคะ ก็คือแปลเป็นไทยก็คือ fresh แปลว่าสด human มนุษย์นะคะ placenta ก็คือรกนะคะ เป็นอันนี้เป็นเทคโนโลยีของ stem cell นะคะ คือ stem cell นะคะ เขาเลี้ยงเซลล์มานะคะ พวกเซลล์พวกนี้มันก็จะสามารถสร้างโปรตีนที่มากระตุ้นให้เซลล์ของเขาเองมีการเจริญเติบโตได้เองค่ะ แล้วเราก็เอาสกัดโปรตีนตรงนี้แหละ เอามาใช้นะคะ ซึ่งหมอดรีมก็ใช้ควบคู่กันกับตัววีนัสซิว่าอย่างที่ได้บอกไปค่ะ ทางเลือกอันนี้นะคะ ข้อดีสุดๆเลยนะคะ ข้อดีสุดๆเลยก็คือว่ามันควบคุมคุณภาพได้ค่ะ อย่างที่ดรีมบอกไปว่าอันนี้คือ สี่สิบ พิโคกรัมจริงๆ ในต่อครั้งหนึ่งนะคะ เราสามารถนะคะ ที่จะรับได้นะคะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ พิโคกรัมเลยค่ะ ต่อการฉีดหน้าหนึ่งครั้งนะคะ แต่ดรีมลองเอง สี่สิบดรีมก็ว่าว้าวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวหยอดกระปุกแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะลองสาม ไว แอล มันจะว้าวขนาดไหนนะคะ ต่อครั้งเออ นี่คือควบคุมได้เรารู้เลยว่ามันมี สี่สิบ ค่ะ อันนี้คือควบคุมได้เรารู้เลยว่ามี หนึ่งร้อย นะคะ ที่บอกว่าแตกต่างจากอันนี้ไม่รู้นะคะ ว่ามันมีเท่าไหร่ก็ไม่รู้สกัดออกมาได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนั่นแหละค่ะเนาะ อันนี้นะคะ ดังนั้นแล้วเราควบคุมคุณภาพได้นะคะ ดังนั้นราคามันก็จะแพงเนาะ เพราะว่ามันใช้เทคโนโลยีการเลี้ยงเซลล์นะคะของสเต็มเซลล์ถูกไหมคะ แล้วก็ถึงจะได้product ของที่สเต็มเซลล์เขาสร้างมานะคะ ก็คือโปรตีนตรงนี้ แล้วก็เอาสกัดออกมามาให้เรา ราคามันก็จะสูงกว่า แต่ว่ามันควบคุมคุณภาพได้ ดังนั้น การรักษาในแต่ละครั้งแนวทางสมมุติว่าบอกหมอดรีมว่าถ้าเกิดฉีดเปรียบเทียบคนไข้สองคนนะคะ ระหว่างคนที่ฉีด prp กับคนที่ฉีดตัวนี้เนี่ยนะคะเอ่อคนที่ฉีดตัวนี้ดรีมจะคาดคะเนเดาพยากรณ์แนวทางการรักษาดรีมจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ที่รู้ว่าทำดีกว่าไม่ทำแน่นอน แต่อันนี้นะคะดรีมกล้าการันตีว่าทำแล้วมันดีกว่ามากๆค่ะ เพราะว่าเราคาดคะเนได้ไง อย่างที่บอกว่าอันนี้มันผลิตมันเป็นโปรตีนที่ผลิตมาจากเซลล์เด็ก อันนี้มันเป็นโปรตีนที่ผลิตมาจากเซลล์เราอะอายุเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละค่ะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าแต่ละคนไลฟ์สไตล์มาให้หมอดรีมดีขนาดไหนนะคะ เออเนาะนะคะ ก็เป็นเนื้อเรื่องประมาณนี้ค่ะ เราจะเลือกอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าเราจะเลือกนะคะเป็น pdrn เอง pn เองนะคะ ที่บอกว่ามันจากมาจากปลาแซลมอนเนี่ยนะคะ หรือจะเลือกเป็นนวัตกรรมของ prp ที่มาจากเซลล์ของเราเองนะคะ หรือจะเลือกเป็นนวัตกรรมของฝั่งเอ่อสเต็มเซลล์นะคะ ที่เป็น growth factor สกัดมาจากสเต็มเซลล์เองเนี่ยนะคะ ได้หมดเลยค่ะ การรักษาหลุมสิว การ rejuvenation การฟื้นฟูเซลล์ มันได้ประโยชน์หมดเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่ามากหรือน้อยล่ะ มันก็ลดหลั่นมาตามงบประมาณที่เรามีนะคะอ่ะจบแล้วค่ะ วันนี้จะจบไลฟ์ที่สั้นที่สุดใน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 ที่เคยไลฟ์มานะคะ แค่อยากให้ดูสภาพผิวหน้าเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะอืมคือชอบมากเลยค่ะ มันดูแบบเนาะมันดูแบบฟูฟูฉ่ำวาวนะคะ ถ้าใครที่เคยได้ได้มาทดลองในการปรับสภาพ ปรับสภาพ texture ผิวนะคะ จะจะรู้สึกเลยค่ะว่ามันมันแบบมันเหมือนมันมันเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยเราไม่เคยได้ผิวแบบนี้มานานเป็นสิบสิบปีแล้วอะค่ะ มันคือการย้อนวัยคือการชะลอวัยจริงๆค่ะ อย่างที่แท้ทรูนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ คุณคือผู้พิสูจน์นะคะ ต้องมาที่ Doctor Dream Clinic ค่ะ ช่วงนี้หมอดรีมก็เปิดวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ วันอาทิตย์นะคะ เราก็จะเป็นคิวนัดเหมือนเดิมค่ะ ต้องต้องนัดนะคะ แล้วก็เพราะว่าช่วงนี้มันก็จะเป็นช่วงโปรโตคอลของของการของของโควิดถูกป่ะโควิดนะพรกฉุกเฉินนะคะ เราก็จะทำตามโปรโตคอลนะคะ ก็จะมีระยะห่างของคนไข้นะคะ แล้วก็จากเคสหนึ่งก็จะไม่เกิน สอง ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเรารักษาหลุมสิวก็จะอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ โอเค ก็มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ add ไลน์ได้นะคะ ไลน์ก็คือ at dr dream clinic นะคะก็คือ Doctor Dream Clinic นั่นแหละค่ะ โอเค มี at อยู่ข้างหน้าด้วยนะคะ ก็ add ไลน์ก็ได้หรือว่าจะ inbox นะคะ ถามสอบถามมาทางแอดมินของหมอดรีมก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกการรับชมแล้วก็การติดตามนะคะ ทุกช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเลยค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ ซีรีส์การรีวิวนะคะ แปดยี่ห้อไฮยานะคะ ที่หมอดรีมไปซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ วันนั้นหมดไป หกร้อย กว่าบาทนะคะ อย่าลืมค่ะดรีมคิดว่าซีรีส์นี้ต้องออกมาประมาณเป็น สิบ อี พี แน่เลยนะคะ ออกไปแล้วมา หนึ่ง อี พี ไม่รู้จะจบสิ้นเมื่อไหร่นะคะ อาจจะไปจบสิ้นปลายปีหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ติดตามกันได้ค่ะ เพราะว่าหมอคนนี้คืออินดี้มากเลย ไม่รู้ว่าจะตัดต่อเสร็จเมื่อไหร่นะคะ โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บาย